เล่น BR แรงสูงขึ้นแล้วโดนตบตีแรกใช่ไหม ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเราอยู่ในรายการ คู่มือนักโดดเริ่มเทพ บทที่ 1 วงนั้นสำคัญไฉน วงคืออะไร วงดนตรี วงเวียน ไม่ใช่ มันคือวงอันนี้ต่างหาก วันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนกับวิธีการดูวงว่าวงแบบไหนคืออะไร แล้วเราต้องเดินยังไงให้ได้เปรียบที่สุด ก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักกับวงใน BR ก่อน โดยวงนั้นจะมีอยู่2ประเภท โดยเราจะเรียกกันว่าวงสีขาวกับวงสีฟ้า โดยวงสีขาวนั้นก็จะเป็นวงที่มีขนาดเล็กกว่า โดยเราจะต้องเข้าไปอยู่ในวงนั้น ถึงเลือดเราจะไม่ลด ส่วนวงสีฟ้านั้นก็จะเป็นวงที่มีขนาดใหญ่กว่าวงสีขาว และก็จะทำการบีบเล็กลงเรื่อยๆ ให้มีขนาดเท่ากับวงสีขาว และถ้าหากเราอยู่นอกวงสีฟ้า เลือดของเราก็จะลดลงเรื่อยๆ แต่จะลดมากน้อยลงนั้น ก็จะขึ้นอยู่กับเวลาในเกม ยิ่งเล่นนานไปเท่าไหร่ เลือดเราก็จะลดมากเท่านั้น
แล้วแบบนี้จะดูวงยังไงเหรองับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าวงมันจะเปลี่ยนยังไงนี่งับ
ใช่แล้วครับ เพราะเนื่องจาก BR เป็นโหมดที่อาศัยทั้งฝีมือและดวง ดังนั้นเราจะไม่รู้เลยว่า วงนั้นจะเกิดขึ้นยังไงและบีบยังไง แต่ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าวงจะเป็นยังไง แต่เราก็สามารถทำให้ตัวเองนั้นอยู่ในจุดที่ได้เปรียบที่สุดได้เหมือนกัน โดยขั้นตอนนั่นก็คือ เดินตามลายวงที่แคบที่สุด ลายวงที่แคบที่สุดคืออะไร โดยปกติแล้วนะครับ วงสีขาวและวงสีฟ้านั้นจะทำการบีบเข้าหากัน โดยให้เราสังเกตว่าระยะห่างของวงสีขาวและวงสีฟ้า ช่วงไหนมีระยะห่างที่น้อยที่สุด และเราก็ต้องไปอยู่ในบริเวณนั้นนั่นเอง ถ้าเราสามารถคุมในจุดนั้นได้ ข้อดีของมันก็คือ จุดนั้นจะเป็นจุดที่วงบีบเข้ามาหาช้าที่สุดทำให้เราสามารถมีเวลาคิดว่าเราจะทำอะไรต่อไป นอกจากนี้เราก็สามารถเห็นอีกทีมที่กำลังวิ่งเข้าวงมาได้อย่างง่ายๆ แถมด้านหลังเราก็แทบไม่ต้องเช็คเลย เพราะว่าศัตรูที่อยู่แถบนั้นๆเขาก็จะอยู่นอกวงจน กลายเป็นกล่อง
แบบนี้คนก็ไปอยู่แถวนั้นเยอะเลยสิงับ
ถูกต้องแล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดบอดอีกอันนึงเลย ก็คือทีมส่วนใหญ่โดยเฉพาะทีมระดับเทพ จะไปอยู่แถบโซนนั้นเยอะมากๆ งั้นแบบนี้เราควรจะทำยังไงล่ะ ง่ายๆเลยครับ ถ้าเรายึดบริเวณนั้นไม่ได้ ให้เราทำการขยับถอยมาไกลอีกนิดหน่อย แล้วเล่นระยะ หรือว่าใช้พวก sniper เป็นหลักนั่นเอง เพียงเท่านี้คุณก็สามารถดวลกับทีมที่อยู่จุดมุมแคบที่สุดได้อย่างง่ายๆแล้ว และอันนี้ก็จะเป็นการเดินวงขั้นโปรนะครับทุกคน ต่อไปก็จะไม่มีการมาบอกว่า
โอ้ยช่วยช่วยวงไม่ดี วงบีบไม่ดี โอ้ยจับไม่เจอวงดีเลยอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้แล้วนะครับทุกคน อย่างนั้นเราไปเอาอะไร ไปโชว์เทพโชว์โหดให้คนในเกมรู้กันเลย